วันนี้มีคณะ สองคณะ คณะแรกก็คือ พันตำรวจเอกวิโรจน์ เหมือนแท้ กับกลุ่มคณะ คุณอุไรพร เหมือนแท้คุณ อัฏฐสากรพานิชคุณวัลลภาพานิชคุณวีระบุตร ม่วง ม่วงทิม คุณเฉลียวเกาะแก้ว คุณอนงเกาะแก้วคุณดุสิต วชิระเรืองศิลป์คุณ อรพันธ์ ลีลาสัมพันธ์เลิศ พันตำรวจโทอภิรักษ์เพิ่มชัยคุณ อรอริยา อุ่นทรัพย์ อันนี้จะมาถวายพระพุทธรูปไม้ที่แกะสลักนะ ปุ่มมะค่ามั้ง ดูดูแล้วเหมือนปุ่มมะค่า แล้วก็มีคณะ อีกกลุ่มหนึ่ง คณะจากบริษัทวิทยุการบินแห่งประ ประเทศไทยจำกัดนำโดยนาย วัชรพลรัตนสุวรรณพร้อมด้วยคณะ จากกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์รัตดาศิลาน้อย ศิลาน้อย อาจารย์พงศักดา นามประมา นามประมา มอบถวายทุนการศึกษาและสิ่งของแด่หลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโกเจ้าอาวาสวัดป่านาคำน้อยตำบลบ้านก้องอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีเพื่อมอบแก่ โรงเรียนบ้านวังบงและโรงเรียนบ้านวังแค่ ตำบลนาแคอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี สิ่งของที่มอบถวายมีดังนี้ หนึ่งทุนการศึกษาสองชุดเครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมอุปกรณ์สามมุ้ง ถวายวัดป่านาคำน้อยหนึ่งร้อยหลังและมอบให้โรงเรียนอีกหนึ่งร้อยหลัง สี่หนังสือเรียนห้า ตู้ทำน้ำเย็น หกเสื้อผ้าเจ็ดอุปกรณ์การเรียนแปดอุปกรณ์กีฬาเก้าขนมต่างๆ และวัตถุประ วัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระสมเด็จพระปรมินทรพระ ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สองเพื่อน้อมถวายบูชาคุณหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก สามเพื่อเป็นการตอบแทนให้กับสังคมสี่เพื่อช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนที่โดนน้ำป่า สร้างความเสียหายให้กับโอกาสทางการศึกษา อืมโอ้ ขอบคุณและขออนุโมทนานะลูกหลานทั้งหลาย แล้วไอ้โรงเรียนเขาจะมารับหรือว่า จะเอายังไงเขาจะมารับวันนี้ใช่ไหม จะมารับวันนี้ใช่ไหมเออดีดีดี เดี๋ยวพวกเราจะได้มอบไปเลยนะ เดี๋ยวหลวงพ่อจะเป็นสักขีพยานให้ <laughs> หลวงพ่อจะเป็นสักขีพยานให้ ถ้าหลวงพ่อไปเป็นสักขีมันเดี๋ยวจะเบี้ยวไปเบี้ยวมาใช่ไหม แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกลูกหลานก็ซื่อตรงอยู่ <coughs> ดีแหละเห็น คุณประโยชน์เวลาใครตกทุกข์ได้ยากก็ช่วยๆกันคนละไม้คนละมือนี่แหละประเทศชาติบ้านเมืองจะอยู่ได้ ถ้าหากว่าต่างคนต่างอยู่ มันก็ไม่ดีเหมือนกันนะ แต่อย่างทางภาคใต้เดี๋ยวนี้กำลังน้ำท่วมโอ้หลวงพ่อเห็นแล้วก็น่าเป็นห่วง แล้วก็ถึงยังไงก็ตามพี่น้องประชาชน คนที่น้ำไม่ท่วมนะ อยู่ทางเมือง กรุงอยู่ทาง ฝั่ง ทางภาคกลางนะอยู่ใกล้ ควรจะยื่นมือลงไปช่วยกัน คนละไม้คนละมือ แต่ขนาดปีน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร หลวงพ่อจะไปตั้งโรงทาน อยู่แถวฉะเชิงเทราส่งอาหารเข้ามาส่งกรุงเทพลำเลียงเข้ามาโหหมดเงินไปมากเหมือนกันนะ นี่แหละอันนี้ ฝ่ายเราก็ไม่ได้นิ่งดูดายเวลาตกทุกข์ได้ยาก ต้องช่วยดูกันมองกันคนในชาติ ถ้าคนในชาติมีน้ำใจต่อกัน มีความเอื้อเฟื้อเอื้ออารีต่อกันมีน้ำใจต่อกัน ประเทศชาติประเทศชาตินั้นก็ อารมณ์ร่มเย็นเป็นสุขนะลูกหลานนะ ให้ช่วยๆกันดูกันแลกันนะล้นคนมาเกิดมา ในชาติจะให้คนอื่นมาช่วย ก่อนที่เขาจะมาช่วยบางทีเราตายไปก่อนแล้วกลุ่มของเรา เพราะไปเพราะเหตุอะไร พอมันไม่มีอันจะกินแหละ คอยต่างประเทศต่างภาษาเพราะนั้นอย่าทะเลาะกันสรุปแล้วบัดนี้ การอยู่ด้วยกัน อย่าทะเลาะกัน ให้เห็น ให้มีให้เป็นมิตร ผูกสัมพันธ์สัมพันธ์ทไมตรีกันไว้ดีกว่า ถ้าทะเลาะกันเสร็จแล้วนะ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น โน่นคอยต่างชาติให้เขามาช่วย เมื่อไหร่เขาจะมาช่วยเราล่ะ นี่แหละถึงยังไงยังไงกันพวกอยู่ใกล้อยู่ใกล้กันนี่แหละ ให้รักกันเอาไว้เมตตากันเอาไว้ เวลามีอะไรเกิดขึ้นกันเรียกร้องหากัน เวลาเราตายแล้วกันใครจะเป็นคน เอาศพของเราไปฝัง จะให้ต่างชาติต่างภาษาเอาไปฝังอย่างนั้นเหรอไปเผาอย่างนั้นเหรอ ก็ต้องคนอยู่ใกล้กันนะเพราะนั้นอย่าทะเลาะกัน เลยจะว่าเอ้ย ข้าตายไปแล้วก็ช่างหัวมันคันถ้าไม่เหม็นเอาไว้นั้นล่ะ เอาอย่างนั้นเหรอ ก็น่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นอีกเหมือนกัน เพราะนั้นพวกเรามันต้อง พึ่งพาอาศัยกันดีนะ มีเมตตาต่อกันมีน้ำใจต่อกันสงเคราะห์อนุเคราะห์กัน นี่แหละที่สายการบิน ทำนี่แหละถูกต้องแล้วหลวงพ่ออนุโมทนาช่วยเหลือโรงล่ำโรงเรียน พอโรงเรียนบ้าน วังแค่ก็จริงๆน้ำท่วมโรงเรียนเสียหายหมดทั้งชั้นล่างนะมันขนของขึ้นไม่ทันเพราะมันมากลางคืนนะ ก็เลยไม่เสียหายตั้งตัวไม่ทันพูดง่ายๆ แต่ขนาดขนาดวัดหลวงพ่อเนี่ยนะยังซ่อมยังไม่เสร็จอยู่ หลวงพ่อกลับมา หลวงพ่อก็ถามก่อนเลยเออไปไง ไปถึงไหนแล้วการซ่อม พวกครูบาศรัทธาญาติโยมกลุ่มกันมาลุมมาตุ้มมาเป็นเดือนเลย เดือนกว่า ก็ยังไม่ นั้นอยู่แต่คงจะไปอีกนะ ไม่ต่ำกว่าสองหรือสามเดือนนะมันจึงจะเสร็จเรียบร้อยได้นะ อันนี้ก็คือวัดที่น้ำท่วมผลของน้ำท่วมวัดนะเมื่อวันที่แปดที่เก้าพฤศจิกาห้าเก้านะ แต่นี่ก็วันที่สิบแล้วนะวันที่สิบมกราหกศูนย์แล้วนะ วันนี้เป็นวันที่สิบมกรา สองพันห้าร้อยหกสิบ หลวงพ่อได้ลงไปกรุงเทพนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน ลงไปตั้งแต่วัน ที่แปด ไปนั่งเครื่องแล้วก็ลงไปนั่งเครื่องตอนเย็นประมาณสักห้าโมงกว่าๆ พอไปถึงกรุงเทพแล้วก็นั่งรถ ไปในงานเลย ไปในงานหลวงปู่วิริยัง สิรินทโร ถนนสุขุมสุขุมวิท ซอยร้อยหนึ่ง พระโขนงไอ้ เขตนี่นะเขตพระโขนง ซอยถนนสุขุมวิท ไปเห็นพอไปถึงในงานโอ้โหคนเยอะนะลูกศิษย์ลูกหาท่านมากทีเดียวเลย ประมาณสักสองทุ่มกว่าๆมีการเทศ แล้วก็มีหลวงพ่อเป็น องค์แสดงธรรมองค์แต่หลวงพ่อเคยไปมาสอง สองสองปีแล้วติดต่อกันปีนี้ท่านก็นิมนต์อีกหลวงพ่อก็เลย เห็นว่าท่านเป็นพระมหาเถระ ผู้ใหญ่ องค์หนึ่ง เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นท่านก็เนี่ยนะ ท่านแนะนำสอนพี่น้องประชาชนกับเกี่ยวกับพลังสมาธิจิตตานุภาพนะ กำลังฮิตอยู่เดี๋ยวนี้นะ หลวงพ่อก็ไปแสดงธรรม รู้สึกว่าพี่น้องประชาชนเยอะนะ พอแสดงธรรม หลวงพ่อก็เอาแนวแถวของหลวงปู่มั่นที่หลวงพ่อได้ ฟังได้ศึกษามายังไงหลวงพ่อก็มาขยายผลต่อ ก็รู้สึกว่าพี่น้องประชาชนลูกหลานเขาฟังดีนะเมื่อคืนนั้นเพราะว่า หลวงปู่ท่านก็สอนเป็นพลังสมาธิแล้วนะ จากนั้นท่านพวกญาติโยมก็คงจะอยากจะฟังอีกว่า พลังสมาธิอีก แนวหนึ่ง <coughs> เรียกว่าแนวที่หลวงปู่มั่น ท่านสอนยังไงลักษณะนั้น หลวงพ่อก็ได้พูด ในชุมชน วัดธรรมมงคล พอเทศจบลงแล้วเขาก็ถวายกัณฑ์เทศหลวงพ่อนะ ตามปกติถวายกัณฑ์เทศ แต่บางครั้งหลวงพ่อก็มอบถวายคืนท่านนะ ถวายคืนท่านเออเอา เราไม่ได้มานาน เมื่อแสดงธรรมจบแล้วก็ ถวาย ธรรมเทศนาท่านแล้วก็ถวายทั้งกัณฑ์เทศด้วย แต่คราวนี้หลวงพ่อบอกนะเออเอา คณะศรัทธาญาติโยม ศรัทธาญาติโยมถวายจตุปัจจัยถวายหลวงพ่อมานะแต่หลวงพ่อคราวนี้หลวงพ่อจะเอาได้ทีนี้วะ เอาไปซ่อมวัด <laughs> หลวงพ่อจะเอาไปซ่อมวัดประวัติหลวงพ่อ น้ำท่วมเสียหายอย่างมากลูกหลานเลย ถ้าละหาว่าผู้ผู้ใดก็ตามได้ดูโซเชียลยูทูบเฟซบุ๊กแล้วก็คงจะรู้ได้ว่า วัดหลวงพ่อในน้ำท่วมวันที่แปดที่เก้าพฤศจิกายนเสียหายยังไง กำแพงล้มระเนระนาด <coughs> แล้วก็ <coughs> ถนนในวัดก็ขาด จะได้ต้องทำถนนทำสะพาน แต่สรุปแล้วก็คือทาง จังหวัดเขามาประเมินราคาทั้งโยธาทั้ง กรมชลประทานทั้งทางหลวงชนบท เขาก็ คิดออกมาว่าประมาณแปดล้านกว่าหลวงพ่อนะ หลวงพ่อจะได้เอาจตุปัจจัยของลูกหลานไป ซ่อมวัดซ่อมเสนาสนะนะลูกหลานนะ เขาก็ซาถูก <laughs> จากนั้นก็มี มีคนมาลุมเข้ามาอีกถวายอีกอ้าวหลวงพ่อว่า รับไม่อั้นเพราะเหตุไรเพราะในวัดของเราก่อนนะมันจะได้ซ่อมกำแพงซ่อม วัดที่น้ำท่วมนะ จากนั้นก็มาพักมาถึงสวนแสงธรรมก็ เที่ยงคืนนะลูกหลาน จะได้พัก จากนั้นตอนเช้ามาไปฉันจังหันที่บ้าน คุณสมบัติ ที่ถวายจตุปัจจัยขององค์หลวงตานั่นนะ ที่ว่าสร้างพระเจดีย์เนี่ย ท่านทำบุญ ท่านก็คงจะไม่ได้ทำบุญใหญ่ละ แต่เชิญพวก ญาติสนิทมิตรสหายที่รักเคารพกัน มาทำบุญตักบาตร แล้วก็ถวายภัตตาหาร พระไปหกรูปมาฉันด้วยกัน จากนั้นหลวงพ่อก็ได้ปรารภเรื่อง เจดีย์หลวงตาเหมือนกันนะเพราะเหตุอะไรจึงปรารภเพราะว่า เจ้าภาพนั้นเป็นเจ้าภาพใหญ่ฮะ ถวายเงินตั้งร้อยล้านนะ สร้างเจดีย์องค์หลวงตา เพราะนั้นไปถึงที่นั่นหลวงพ่อก็เลยพูด ให้กับคณะศรัทธาญาติโยมเจดีย์หลวงตาไปถึงไหนแล้ว แต่หลวงพ่อเน้นหนักว่า เจดีย์ของหลวงตาเนี่ย จะไปมอบให้หลวงพ่อสุดใจกับหลวงพ่ออิน อายุถึงเจ็ดสิบกว่าแก่ๆแล้วจะมาบริหารจัดการไม่น่าจะถูกและลูกหลานมา หน้าลูกหลานทั้งหลายในแผ่นดิน ในแผ่นดินผู้ได้ รับประโยชน์จากองค์หลวงตา หลวงหาหลวงตาหาทองคำเข้าคลังหลวงทั้งสิบสามตัน เงินดอลลาร์ทั้งสิบสามละทั้งสิบล้านกว่าดอลลาร์นะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยออกมาเท่าไหร่เป็นเป็นหมื่นล้านนะเป็นหมื่นเป็นหมื่นสองหมื่นล้านนะ เนี่ยนะเข้าไปค้ำไปค้ำ ธนบัตรอยู่ในคลังหลวงทำให้ธนบัตรของเรามีมูลค่ามีราคา ไม่เป็นธนบัตรกงเต็กเนี่ย ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะเพราะนั้น เราจะไปมองข้ามว่าจะให้ผู้ใดใครเป็นผู้รับผิดชอบ ในการสร้างพิพิธภัณฑ์หรือว่าสร้างเพื่อบูชาพระคุณหลวงตา เป็นหน้าที่ของเป็นหน้าที่ของคนในแผ่นดินนะ ต้องต้องช่วยกัน หลวงพ่อก็เลย ขอร้องเลยว่าแนะนำ ผู้ที่ศรัทธาญาติโยมได้ฟัง เมื่อวาน จากนั้นหลวงพ่อก็กลับขึ้นมากลับเครื่องขึ้นมาอุดร แล้วก็มา ทางโรง โรงเรียนอุดรเพชรนะ ตรงทราบข่าวหลวงพ่อลงมาเขาก็จะถวายเนี่ยเรื่องจตุปัจจัย ครูบาอาจารย์กับเด็กนักเรียนถวายที่น้ำท่วมวัดหลวงพ่อที่มาซ่อมกำแพงหลวงพ่อเออเอาในช่วงนี้หลวงพ่อรับไม่อั้นเหมือนกันนะ เพราะเหตุไรเพราะว่า จะเอามาซ่อมกำแพง กำแพงล้มตั้งเกือบสองร้อยเมตรนะ ถนนขาดอีกต่างหากเมื่อวานก็หมดไปเท่าไหร่มั้งห้าร้อยกว่าเที่ยวมั้ง ถมที่ดินที่ น้ำกัดที่มันเป็นคลอง มันทำมันทำคลองใหม่เลยว่างั้น ถมที่ดินเข้าไปห้าร้อยกว่า รถเนี่ยรถสิบล้อนี่เป็นเท่าไหร่นะมันกินน้ำหมกน้ำมันนะ แต่ก็เจ้าของรถทั้งมี เป็นผู้มีน้ำใจทั้งมอบรถให้มาใช้ เนี่ยอันนี้แหละก็คือส่วนหนึ่ง ก็เลยรับจากอุดรพิษเมื่อวานท่านเขาถวายครูบาอาจารย์ถวายสามหมื่นมั่งเมื่อวานหลวงพ่อเออเอา จากนั้นหลวงพ่อเข้าไปบ้านตาด ทราบข่าววันนี้เมื่อวานเขา ลงเสาเข็ม ยาว ยี่สิบเอ็ดเมตร แล้วก็ยี่สิบสองต้นเป็นการทดสอบวันดิน ที่ตอกลงไปเนี่ยมันจะมิดไหมเขาเอาปั้นจันใหญ่มาจากทางนู้นนะทางทางภาคเหนือนะ ทางอุทัย ทางแถวอุดรไม่มีเขาปั้นจัน เพราะอุดรมันดินแข็งแถวเนี่ยแถววัดอีสานดินแข็งเขาไม่ใช้ปั้นจันยาวแต่ได้มาตั้งยี่สิบห้าเมตรหลักปั้นจัน ตอกลง เสาหนึ่งมิดเหมือนกันนะยี่สิบเอ็ดเมตรมิดเหมือนกันนะลูกหลานนะ แต่เสาที่สองโผล่ขึ้นมาประมาณเมตรกว่าเสาที่สามโผล่ขึ้นมาสูง แต่เขาก็ตอกอย่างเต็มที่เหมือนกันนะเพื่อจะอยากจะรู้ทดสอบเนาะ วันนี้ก็คงจะตอกทั้งวันมั้ง หลวงพ่อไปเห็นเมื่อวานนี้ไปดูอืมเอา เขาว่าให้หลวงพ่อเซ็นแล้วก็ปิดทองเสาเข็มเอาเขียนได้ หลวงพ่อก็เขียนใส่หัวเสา โคนเสาบอกว่า ขอสนับสนุน เจ ช่างช่างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตา อย่างใจจริง หลวงพ่อเขาว่านะออกมาจากใจจริง ก็ลงชื่อหลวงพ่อนะ เอา หลวงพ่อสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงตาเพื่อบูชาพระคุณหลวงตาออกมาจากใจจริงนะไม่ได้ทำรอๆแหละ ออกมาจากที่ว่าจะเป็นเป็นประโยชน์ ถ้าว่าพวกเราไม่สร้างเอาไว้ล่ะ ไม่สร้างถาวรวัตถุไว้ล่ะ ดูสิ พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ยพญาธรรมโศกราช ไม่ปักเสาอโศกไว้ ที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้ ปริแสดงธรรมจักร แล้วก็ปรินิพพาน พวกเราจะรู้ไหมว่าที่ไหนตรงไหน คนที่เขาทำไว้เนี่ย เขาได้จะหาหลักฐานจุดจุดนั้น นี่ก็เหมือนกันเมื่อเรา สร้างพิพิธภัณฑ์ ขององค์หลวงตานะเราก็จะได้รู้ได้ว่า หลวงตาอยู่ที่ไหน ลูกหลานที่เกิดใหม่ใหญ่ที่หลังเป็นประวัติศาสตร์พวกเราก็ไปแล้วอีกไม่กี่ปีก็ ต่างคนก็ต่างไปแล้วเพราะนั้นอย่าไปใช้ทิฏฐิมานะต่อกัน ให้อนุโมทนาสาธุพร้อมกัน เราต้องคิดเพื่อบูชาพระคุณหลวงตาแล้วก็จบแล้วหลวงพ่อว่านะ จากนั้นหลวงพ่อมาวัดโพธิสมพรเมื่อวาน มาดูงาน สวดพระอภิธรรมเมื่อวาน พระอาจารย์สุดใจกับคณะสัตยาญาติโยมบ้านตาดมามาเป็นเจ้าภาพ วันก่อนๆนะหลวงปู่ลีมาเป็นเจ้าภาพเมื่อวานหลวงพ่อสุดใจมาเป็นเจ้าภาพตอนบ่ายๆแต่เราก็ยังบอกกับ เจ้าภาพ วัดโพธิสมพรพวกเราก็คงจะเอาวันหนึ่งเหมือนกันนะ ถ้าวันไหนเหมาะๆพวกเราก็คงจะไป ร่วม สวดอภิธรรมถวายหลวงปู่เหมือนกันสักวันหนึ่ง ให้ตรงไหนว่างๆเพราะก่อนหน้านี้ก็มาลุมมาตุ้มมันคนมันมากอยู่ แต่ช่วงไหน ว่างๆนะเราค่อยพวกเราจึงค่อยไปสวด อภิธรรม ในงานองค์หลวงปู่ เราเอาสักวันหนึ่ง นั่นแหละจากนั้นเราก็กลับมาเมื่อวานนะลูกหลาน มาถึงกับค่ำมืดค่ำ นี่แหละศาสนกิจหลวงพ่อไป ออกไปทำออกไป ดำเนินการ อย่างที่หลวงพ่อได้เล่าให้ฟังเนี่ยนะลูกหลาน แต่ถึงยังไงก็ตามหลวงพ่อก็เคยพูด ให้กับใครๆต่อใครฟัง ว่า หลวงพ่อไม่ได้หนักใจเรื่องวัดของหลวงพ่อนะ เพราะครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมทำมาลุมมาตุ้มไปอีกไม่นานก็คงจะเสร็จได้ แต่เรื่องเจดีย์ของหลวงตาเนี่ย ตรงนี้หลวงพ่อหนักใจกว่าเพราะว่าจะต้องใช้เวลาถึงสามปีนะ สิบสอง สาม สามสิบหกคงจะใช้เวลาสามสิบหกเดือน ที่จะสร้างเจดีย์แล้วก็คงจะใช้เงินมากพอสมควรอยู่ แต่ถึงยังไงก็คิดว่าบุญบารมีขององค์หลวงตาก็คงจะ ทำให้ทุกอย่างเรียบร้อยราบรื่น แต่แต่ผู้ที่ไม่เห็นด้วยก็ว่า มาทำให้เสียประวัติเสียปฏิปทาของครูบาอาจารย์แต่ตามไม่จริงมันอยู่นอกวัด ห่างจากวัดป่าบ้านตาดมาตั้งหลายเป็นหลายๆร้อย เมตรเหมือนกัน ก็ไม่ได้อยู่ใน จะทำให้พระเดือดร้อนนะ เว้นเสียแต่องค์ไหนอยากจะเดือดร้อนก็ไม่ว่ากันออกมานะเป็นป้านเว้น วุ่นวายมันก็ชุดช่วยไม่ได้ละพอออกมาข้างนอกวัดเลย เพราะ เจดีย์พิพิธภัณฑ์มันอยู่นอกวัดอยู่แล้วนะ ถ้าองค์ไหนอยากจะภาวนาภาวนาในวัดนะหลับหูหลับตานั่งภาวนาทั้งวีทั้งวันก็ได้ มันอยู่มันอยู่ในวัดห่างกันอยู่ เพราะนั้นหลวงพ่อเองจึงไม่กระเทือน เขาพูดยังไงก็หลวงพ่อ มันไม่เกี่ยวกันมันห่างกันอยู่แล้วถึงจะทำงาน เมื่อวานไปฟังเสาเข็มที่เขาตอกลงไปนั้น มันก็ดังไม่กี่ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ เออก็ดังกระเทือนอยู่ใกล้ๆนั่นน่ะเสียงรถของเรายังดังกว่านะ เพอเผอพระ พระในวัดคุยกันยังดังกว่าอีก อย่างพระวัดเรานะ หลวงพ่อได้ด่าเอาอยู่เรื่อย ทำไมมันใช้เสียงทำไมวะ บางทีไม่ฉันน้ำเนี่ยเหมือนกับ โรงเหล้าโรงสุราเนี่ย พอขึ้นมาแล้วก็คุยกันขโมงสงเสียงมันหมดที่คุยแล้วเหรอ นี่แหละ นี่มันเสียงดังเสียงมนุษย์ เสียงมนุษย์เนี่ยเสียงคนเนี่ย มันรบกวนสมาธินะลูกหลานนะ แต่ว่าเสียงรถเสียงลาเสียงอะไรเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก เพราะอะไรเพราะมันเป็นเสียงธรรมชาติมันต้องเสียง เว้นที่จะเสียง แหลมเสียงรบกวนจริงๆ ถ้าเสียงคนไม่ได้ ถ้าเขาพูดกันเสียงมุมมามุมมามุมมาเลยมันเขาพูดเรื่องอะไรนะ เออมันใจมันใจใจใจมันออกไปแล้วนะ <coughs> ใจมันใจมันออกไปฟังแล้ว เขาพูดเรื่องอะไรนะเสียสมาธิแล้วเสียงคนอันตรายนะ ท่านทั้งแยกอีกต่างหากว่า ถ้าหากว่าเป็นเสียงผู้หญิง เป็นอันตรายต่อ เป็นอันตรายต่อสมาธิของผู้ชาย ถ้าเสียงผู้ชายเป็นอันเป็นอันตรายต่อสมาธิของผู้หญิง ท่านพูดไปอีกแยกไปอีกนี่แหละ สรุปแล้วก็คือเสียงมนุษย์เป็นเสียงอันตราย ถึงจะพูดเสียงใดก็ตามแต่พอได้ยินเสียงเท่านั้นคำว่าเสียงนั่นนะ มันเข้าถึงจิตใจของมนุษย์ชาติ นี่แหละแต่ว่าเรื่องเสียงการเสียงงานไม่เท่าไรแล้วตึมๆต่ำๆไป มันก็เคยชินไปแล้วก็จบๆไป ก็คงไม่ได้มีเสียงดังอะไรมากมาย นี่แหละอันนี้หลวงพ่อก็ไปดูเมื่อวานได้ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน คนทางบ้านตาดนั่นนะ ให้ช่วยๆกันนะพวกเรานะลูกหลานนะ เมื่อสร้างเสร็จแล้วไม่ใช่ของหลวงพ่ออินนะ ไม่ใช่หลวงพ่อสุขของหลวงพ่อสุดใจ เป็นสมบัติของแผ่นดิน ใคร เเป็นประธาน เราก็ยกให้ทูลกระหม่อมฟ้าหญิงท่านสุดใจก็มีหนังสือถึงพระองค์ท่าน มอบให้พระองค์ท่านเป็นประธาน พระองค์ท่านก็มอบให้ลูกสาวของท่าน เป็นผู้ออกแบบ พระองค์เจ้าสิริภา กับคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นผู้ออกแบบเขียนแบบก็ชัดเจนอยู่แล้ว แต่องค์หลวงตาท่านก็บอกว่าพระห้ามยุ่งนะห้ามไปก่อสร้างนะ ถ้าเป็นเรื่องของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน เเราพอ อนุโลมตามได้ หลวงตาท่านก็พูดอีก อันนี้เราก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งไม่ให้พระเขาไปทำการทำงานเลยล่ะ เออ เพราะเอาไปพระไปทำงานก็เสีย ภาวนาอีกแต่นี่เพราะมันระยะยาวใช่ แต่ในวัดของเราเออที่พระมาทำงาน อันนี้เป็นเป็นระยะสั้นก็ไม่เท่าไหร่อีกไม่นานก็เสร็จนะ ก็เป็นศรัทธาญาติโยมเป็นลูกมือ อันนี้เราซ่อมซ่อมประตูวัดซ่อมแซมวัดของเรา แต่ทางพระเจดีย์พิพิธภัณฑ์ อันนั้นต้องรายละเอียดมากกว่าจะเสร็จได้นะมันต้องอาศัย ช่างของฆราวาสนะ เราก็ไม่ให้พระเข้าไปยุ่ง หลวงพ่อไม่ได้ไปพระยุ่งพอเซ็นเซ็นสัญญาจบแล้วนะ เรา มีแต่เอาคน consult นะ เขาว่า consult ก็คือคนคุมงาน ไปคุมเองเลยจ้างคนคุมงานไปคุม เออเราก็คอยดูมันไปตามแบบแผนไหมเท่านั้นเอง จากนั้นมันก็จบ นี่แหละงานของหลวงตาจะลักษณะอย่างนั้นนะลูกหลานนะจะไม่ให้พระเข้าไปยุ่งไปเกี่ยวตามที่หลวงตาบอกไว้นะ ห้ามพระเข้าไปเกี่ยวข้องจะไปยุ่ง ถ้าว่าเป็นฝ่ายบ้านเมืองทำ เขาสร้างเพื่อสร้างขึ้นมาก็เพื่อถวายน้อมถวายบูชบูชาพระคุณองค์หลวงตากันนะจะจบเพียงแค่นั้นมั้งหลวงพ่อว่านะ เออเอาต่อนนี้ไป หลวงพ่อพูดอะไรให้ฟัง แนวหลายๆอย่างนะลูกหลานตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะตอนนี้นะ สัพพะโร คาวินิมุตโตสัพพสันตาปาวาสิโต สัพพเว รมติ กันโต นิพุโต จตุวังภาวาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขีทิ ขายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ วุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุโดภระโดทีโร วันนโดปฏิภาณโด สุขังสุอาทิคัตติ อายุงกัตวาพลังวันนางสุขันจาปฏิภาณโด ดีขายุยาสวาโหติยาทายัตปปัสสติติภวาตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต